السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الله تعالى في كتاب الكريم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم wa amwalahum bi anna lahumul jannah Alhamdulillah uh, terlebih dulu baiklah bersama-sama kita ucapkan kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan izin Allah Subhanahu wa taala maka dapatlah kita bertemu kita bersua di dalam di malam ini yang mana pada malam ini Aa, semua kita maklum dan faham bahawa kita adalah satu perhimpunan untuk mencari dana supaya dapat kita menolong saudara kita yang seagama dengan kita iaitu kaum Rohingya. Selawat kita kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau sebagai rahmatal alamin. sebagai rahmah sebagai kasihan belas Allah Subhanahu wa taala atas umat manusia Islam yang sepatutnya memberi bantuan tetapi di hari ini umat Islam jadi farisa jadi mangsa tak dikatakan di mana saja yang ada umat Islam sama di Asia di Timur Tengah di Eropah di mana di hari ini umat Islam telah menjadi mangsa ความสาดุนีย์เด็ดกดา orang o ที่ไม่ใช่มุสลิมครับพี่น้องครับคืนนี้ผมเองก็เคยแสดงหนัง <c oughs> นะครับก็ <c oughs> คืนนี้อัลฮัมห์หนังสดครับครับอัลฮัมดุลหะคืนนี้เราก็ได้มาเจอกับท่านคงจะรู้จกักนะครับดอตอร์ฤทธิ์ลือชานะครับ ซึ่งท่านก็ทราบกันดีว่าเป็นดาราดังแต่ในหนังมาเกปีเน่ในหนังมาเกมาเกปีเน่เป็นพ่อดุเดือดตลอด<ม>คืนนี้ผมก็ไม่พาปืนดกเตอร์ก็ไม่ได้เอาปืนมาใช่ไหมอย่ามานะ,ะครับคืนนี้ท่านเพื่อที่จะมาร่วมงานในคืนนี้ในเวลาสั้น ถามด็กเตอร์สกรินที่ว่ามาทำไมมาทำไมอ้าวอาัสสลามุอะลัยกุมวะัลลาคัมตุลลอฮ์บะละกาตุอ้อเนี่ยมาทำไมรู้แล้วผู้แพ้นี่ก็ต้องรูง้เลยมาเลยมาเพื่อทำงานให้ศาสนาอิสลามขอตัวตุวจวนันินนามัลมุมินูนเอควะ มุมลิมเป็นพี่น้องกันแล้วที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่โรงหิงยาก็ดีท,ที่อรารกกันก็ดีที่ระนองก็ดีที่พังงาก็ดีภูเก็ตเลยไปถึงสตูลน่ะที่เดียเ๋ยวนี้พี่น้องมุสลิมโรงหิงญานี่โดนขายท่านมีความรู้สึกยังไงครับผมก็รู้สึกเสียใจที่พี่น้องมุสลิมที่ถือว่าเป็นเรือนร่างเดียวกันหมดทั้งโลก เพราะว่าผู้ที่เกิดมาพระเจ้าเป็นคนเอกองค์ละผู้ยิ่งใหญ่ของเราให้เกิดดังนั้นผู้ที่เกิดมาบนโลกมนุษย์นี้จะต้องเป็นพี่น้องถ้านนัหรือศาสนาอิสลามก็รู้สึกเสียใจครับแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องแก้ต้นต่อไปต้นเหตุก็คือประเทศพรมาซึ่ง โิงญาต้องถูกขับออกจากรัฐยะไข่ซึ่งสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกรัฐยะไข่นะ <c oughs> เรียกว่ารัฐมีพวกอโรฮิงญาซึ่งนับถือาศาสนาอิสลามอยู่เพราะเกิดขึ้นมา,มากมายพม่าไม่ต้องการให้าศาสนาอิสลามอยู่ร่วมด้วยจากประเทศเลย แล้วไม่ต้องการให้มุสลิมอยู่ยขับออกจากประเทศต้นตอมันมันแบบนี้ก่อนมันถึงอยู่ไม่ได้เพราะว่าอถูก,ถกรังแกถูกขับไล่โดยกองทัพก็ต้องหลบลี้หนีไภัยไปเพื่อจะหาความปลอดภัยแล้วก็ไปอยู่ที่มันดีกว่าต้นต่อ Itulah Di antaranya ialah Burma ni Dia tidak mengakui Tentang orang-orang Arkan Ataupun dia ini dia tukar nama daripada Arkan kepada Yakhai Yang mana di situ dia tahu satu, Ada satu agenda Yang mana dia tukar Nama-nama tempat daripada Bahasa asli kepada bahasa Burma Dan bagi doktor kita Dia merasai sedih merasai remes oleh kerana saudara-saudara kita yang seagama dengan kita ditindas, dibunuh, dirogun dan sebagainya maka dengan itu tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin hadirat yang dihormati sekalian kita patut bersimpati yang mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dengan katanya A'udzubillahimmanasyaitanirajim Inna Allah min minal mu'minina Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah memberi Telah membeli Daripada orang-orang mukmin itu Anfusahum Diri-diri mereka Wa amwalahum Dan harta-harta mereka itu Bi jannah Dengan bayaran syurga Maka pada hari ini Sokonglah Bantulah Saudara kita yang tertindas Semoga-moga mereka mendapat p e ร t ูล ungan จากเราคิดต่ออิสซาอัลละด้วยบิสเนลล่ะเด็ก m ็มีอะไรทันใจก็ต้องออกจากรัฐยะไข่เหมือนสมัยก่อนท่านนบีเราเนี่ยต้องออกจากเมักกะเพื่อเมื่อคนอื่นเขาไม่อยากให้อยู่ประกาศศาสนาอิสลามก็ต้องขับไล่นบีเราออกไปจากเมกะจนกระทั่งรลอนแลนไปถึงมดินา เหมือนกันพวกนี้ที่ออกมาไม่ต้องการถูกรังแกถูกทำ้ายก็จะต้องอพยพออกไปเพื่อหาที่แสวงทำเพื่อจะอยู่ในหลักการของหลักอิสลามนะครับก็ต้องออกไปโดยที่ออกมาทางเรือมั่งทางบกมั่งกระจายออกไปโดยและก็ผู้ที่ทำความเดือดร้อนซ้ำสองก็คือพวก บางคนเป็นมุสลิมเหมือนท่านรองอุดรน,นี่เป็นที่เคารพรักผมที่ท่านรองผู้ว่าเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วครับเหมือนที่ท่านว่าเน่ะมีมุสลิมบางคนถือโอกาสซ้ําเติมเอาคนเนี่ยเป็นสินค้านะครับรู้ไหมครับว่าค่าตัวพวกโรยยาในคนเท่าไหร่คนหนึ่งถ้าเอาไปขายเนี่ย มันพอๆกับงัวเ็นทูบาสิบเลยนะตัวหนึ่งก็ประมาณห้าหมื่นเจ็ดหมื่นขายได้รวมทั้งรอการไถ่ด้วยนะไถ่ตัวด้วยนะอเ,เอามากักขังพเนี่อรอพ่อแม่พี่น้องเอาเงินมาให้ถ <okay S 2> ึงจะส่งไปทํางานอีกที่หนึ่ง <okay S 2> ถ้าไม่ให้ก็ปล่อยให้ตายไปเลยในป่าแล้วก็ตายเสร็จแล้วน่าสงสารมาครับฝังเลยโดยที่ไม่ต้องทําการพิธีพิธทำนำมาด ผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปทําพิธีขุดขึ้นมาใหม่ที่เขาลูกช้างที่ประดังเบซานี่ครับไปขุดขึ้นมาแล้วก็มาทําพิธีใหม่แล้วก็เอกไปฝังน่าสงสารมาบางคนฝังไว้ตื่นๆลึกซอกเดียวก็มีครับ a ช l ละ <Allah. S 3> Itulah sedikit sebanyak perasaan daripada seorang saudara Muslim terhadap saudara Muslim yang lain. Insya Allah pada malam ni saya berharap dan juga Dr. Lir Isha b r h ah a r a p bersama-sama kita memberi sokongan dan bantuan kepada saudara seagama kita itu kaum Rohingya insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.